สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาวิเคราะห์ดวงชะตาประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายคือคลิปของคนลัคนาราศีมีน คนลัคนาราศีมีน มีดาวศุกร์มีดาวราหูกุมลักษณ์อยู่นะคะ ตัวเราเนี่ยนะคะก็อาจจะลุ่มหลงหรืออยากทำนู่นทำนี่ หรือมองเห็นหนทางในการทำนู่นทำนี่แล้วก็ บางทีเนี่ยไม่ได้ดูหน้าดูหลังแล้วก็ทำให้เกิดผลเสียหายได้นะคะ แต่เป็นช่วงที่เรามีเสน่ห์มีใครเข้าหาเยอะนะคะ แต่ก็ต้องระมัดระวัง อย่าไว้ใจใครง่ายนะคะเพราะว่ามันอาจจะถูกหลอกถูกโกงได้ง่าย รวมทั้งคุณต้องดูแลเรื่องสุขภาพร่างกายของคุณด้วยนะคะสำหรับคนลัคนาราศีมีนต้องดูแลตรงจุดนี้ให้มากทำอะไรให้รอบคอบมีสติแล้วผลเสียหายจะไม่เกิดขึ้นนะคะสำหรับคนลัคนาราศีมีน แล้วดาวเกตก็มีการเล็งลักด้วยนะคะก็จะมีการยุ่งวุ่นวายทำอะไร มากมายมีกิจกรรมเยอะแยะนะคะ และตัวเราเนี่ยก็เป็นช่วงที่ออกสังคมไปนู่นไปนี่บ่อยด้วยนะคะ ก็เป็นจังหวะที่ ต้องออกจากบ้านนะคะต้องทำนู่นทำนี่บ่อย เป็นช่วงที่อาจจะมีการเดินทางได้ด้วยนะคะ ทีนี้สิ่งที่ มองเห็นในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ก็ อาจจะเป็นช่วงที่เราก็จะต้องแก้ไขปัญหาอะไรต่างๆที่เข้ามากระทบเราได้มากเหมือนกันเริ่มต้นที่ดาวพุธนะคะดาวพุธเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิ โคจรเข้าสู่เรือนวินาศนะคะในวันที่ห้ากุมภาพันธ์นะคะ ดาวพุธโคจรเข้าสู่เรือนวินาศเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสิบสี่นาที เสาร์กับพุธเป็นคู่สมพลแต่ไปเป็นคู่สมพลในเรือนวินาศนะคะและเรือนวินาศก็มากลุ่มลักษ์ด้วยนะคะ ส่งผลให้เจ้าชะตาเนี่ย จะได้แก้ไขปัญหาอะไรต่างๆมากมายนะคะ เกี่ยวพันกับการงานก็ได้เกี่ยวพันกับในครอบครัวก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยนะคะ แล้วก็ ส่งผลให้เห็นว่าลาภผลเนี่ยนะคะ ราภะเนี่ยตกวินาศด้วยถ้าลาภผลเนี่ย รอคอยรายได้รายรับหรือรอคอย ลาภผลอะไรก็ตาม รอคอยความสำเร็จอะไรต่างๆถ้าสัมพันธ์กับทางไกลมีโอกาสที่จะสำเร็จได้นะคะ แต่ถ้าไม่ได้สัมพันธ์ทางไกลไม่ได้สัมพันธ์ทางออนไลน์อะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะทำให้เกิดการสะดุดได้นะคะอาจจะมีปัญหาขึ้นมา ให้เราต้องแก้ไขก่อนนะคะอันนี้ก็เป็นไปได้ด้วยนะคะและทีนี้ ดาวพุธเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิเนี่ยนะคะบางทีเนี่ย เราคาดหวังหรือเรา รอคอยนะคะความช่วยเหลืออะไรบางอย่างเนี่ยนะคะมันก็ไม่ได้ดั่งใจนะคะมันก็อาจจะผิดคาด ไม่ได้เป็นตามที่เรา คิดไว้ การช่วยเหลือก็ไม่มีนะคะหรือ เขาก็เหมือนบิดพริ้วไปได้ด้วยนะคะรวมทั้งคู่ครองคนรักแฟนหรือหุ้นส่วนก็อาจจะมีปัญหาได้นะคะ แล้วก็ ปัญหาต่างๆนี่ก็อาจจะมากระทบถึงเราได้ด้วยนะคะ พอดาวพุธย้ายเข้าสู่เรือนวินาศแล้วดาวอาทิตย์ย้ายตามนะคะดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนอริเนี่ยเข้าไปอยู่ในเรือนวินาศด้วย ช่วงนี้ก็จะมองเห็นปัญหา ปัญหาอะไรที่เข้ามารุมเร้าก็จะคิดหนทางแก้ไขปัญหาได้ออกนะคะ แล้วก็รู้ละว่าควรจะทำอะไร ก่อน ควรจะแก้ไขปัญหาอย่างไร แล้วคุณก็จะต้อง หาผู้ช่วยนะคะต้องหาผู้ช่วยหาที่ปรึกษาหน่อยนะคะเพราะว่าถ้าคุณไม่หาที่ปรึกษาเนี่ยบางทีมันก็ไม่มีไอเดียอะไร ดีๆนะคะที่จะ เหมือนกับ เราคิดอะไรไม่ค่อยออกนะคะแต่แต่ว่านะคะแต่ว่า ดาวเจ้าเรือนสุภะเนี่ยนะคะก็ โคจรพักองศาด้วยนะคะอยู่ในเรือนพันธุเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นมองเห็นว่าคาดหวังอะไรช่วงจังหวะนี้เนี่ย บางทีมันติดขัดมันอาจจะไม่ได้สำเร็จหรือราบรื่น ทีเดียวนะคะแต่ถ้าถามว่างานมันขับเคลื่อนไปได้ไหมงานขับเคลื่อนไปได้อยู่ งานไม่ได้ว่าสะดุดทีเดียวแต่ถ้ารอคอย ความสำเร็จที่เกี่ยวพัน กับเขาเรียกว่า เกี่ยวพันกับคนช่วยเหลือแบบจริงๆจังๆหรือเกี่ยวพันกับ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่จะช่วยเหลือเราไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะบางทีเนี่ยมันก็ไม่ได้ทีเดียวอะนะคะเขาก็ไม่ได้ ให้ความช่วยเหลือเราอย่างเต็มที่ บางทีก็บิดพลิ้วเลยก็มีนะคะเพราะฉะนั้นอย่าไปคาดหวัง อย่าไปคาดหวังตั้งใจทำด้วยตัวของตัวเราให้ดีนะคะ เป็นช่วงที่เราอาจจะต้องบุกบ่าฝ่าฟันมากหน่อย แต่เราก็เห็นปัญหาละ แล้วเราก็จะ ต้องแก้ไข ถ้าแก้ไขได้นะคะแก้ไขได้ เดี๋ยวความสำเร็จจะค่อยๆตามมานะคะช่วงนี้มันอาจจะเหนื่อยหน่อย แต่ดูแล้วก็ ไม่ใช่ว่าจะต้องทำให้เราเดือดร้อนมากมาย นะคะไม่ต้องขนาดนั้นคือเรายังจะคิดหาหนทางแก้ไขได้อยู่ ทีนี้เรื่องการเงินการทองเนี่ยแหละนะคะที่จะสำคัญ ถ้าคุณรอคอยเกี่ยวกับความสำเร็จด้านการเงินก็จะติดขัดได้ด้วยเช่นกันนะคะ อันนี้เป็นจุดสำคัญหรือรอคอยความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะติดขัดได้นะคะอาจจะไม่ได้ดั่งใจเพราะฉะนั้น ถ้าคุณทำอะไรนะคะยื่นข้อเสนอหรือ present อะไรกับผู้หลักผู้ใหญ่นี้ต้องละเอียดเลยต้องรอบคอบ ต้องไม่ให้มีช่องโหว่ แล้วก็ให้รัดกุมทุกอย่าง ความสำเร็จถึงจะได้นะคะถ้ายิ่งสัมพันธ์กับการงานของคุณเนี่ยคุณต้องทำให้เต็มที่ทำให้ดีๆนะคะ คือไม่ได้ว่าทำแบบลวกๆถ้าทำลวกๆไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าเขาจะมองเห็นข้อด้อยของเราทันทีมองเห็นปัญหาของเราแล้วเขาก็จะ ไม่อนุมัติไม่ผ่านไม่ช่วยอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะเดือดร้อนละเพราะฉะนั้น คนลัคนาราศีมีนช่วงเนี้ย อาจจะต้องเหนื่อยแล้วก็ต้องสัมพันธ์กับผู้รู้ต้องขอคำปรึกษากับผู้รู้นะคะ เป็นที่ปรึกษาได้ แล้วก็เขาจะให้คำแนะนำได้ ได้อยู่ แต่ว่าอย่าไปเชื่อคนง่ายด้วยช่วงนี้นะคะ ไม่ให้เชื่อคนง่ายในในเรื่องอะไรเรื่อง มีใครชักชวนให้ทำ ทำนู่นทำนี่ลงทุนนู่นลงทุนนี่ก็อย่าไปเชื่อนะคะ ต้อง เซฟตัวเองไว้หน่อยนะคะอย่าไปเชื่อ แล้วก็ต้องระมัดระวัง บริหารจัดการการเงินการทองให้ดี ส่วนเรื่องการงานการงานเนี้ยขับเคลื่อนได้อยู่ ค่อนข้างที่จะเข้มแข็งแต่ก็เหมือนที่กล่าวมาเนี่ยนะคะ การงานเราอะขับเคลื่อนได้แต่การช่วยเหลือจากผู้ใหญ่เนี่ยมันอาจจะยากหน่อย หรือการช่วยเหลือจากทางไกลเนี่ยนะคะมันมีโอกาสที่ จะได้แต่ว่ามันต้องผ่านการแก้ไขแก้ปัญหาเนี่ยค่ะมันก็ถึงจะต้องทำให้เราเหนื่อยหน่อยอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็เป็นลักษณะของ คนลัคนาราศีมีนเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะเรื่องความรักความสัมพันธ์อาจจะเป็นช่วงที่ ทั้งสองคนนะคะยุ่งนะคะเหนื่อยกับการงาน เหนื่อยกับการโฟกัสเรื่อง แก้ไขปัญหางานของตัวเองหรืออาจจะเป็นช่วงที่งานเข้ากันเยอะนะคะมันก็เลยทำให้แต่ละคนก็ ต้องทำงานของตัวเองต้องวุ่นวายของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย และตัวเราก็อาจจะต้องไปช่วยเขาด้วยนะคะมันก็เลยเหนื่อยกัน และส่วนคนที่รอคอยความรักรอคอยแฟนก็ เป็นช่วงที่เรามีเสน่ห์มีโอกาสพบเจอก็จริงนะคะแต่ก็ยังไม่แนะนำนะคะที่จะให้ ตัดสินใจหรือ คบใครแบบจริงๆจังให้คบกันเป็นเพื่อนไว้นะคะแล้วก็ดูใจกันนานๆหน่อยนะคะก็จะปลอดภัย แล้วก็ขอให้คนราศีมีนเนี่ยนะคะดูแลสุขภาพร่างกายด้วยนะคะอย่าละเลยการกิน อาหารการทำอะไรที่ เหมือนกับ ประมาทนะคะกับการใช้ชีวิตเนี่ยมันจะทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บได้ อันนี้ต้องระวังนะคะ อย่าไป ประมาทนะคะไม่ว่าจะกินหรือว่าแม้ว่าจะ ใช้ชีวิต อย่างเช่นการนอนนอนดึกเกินไปอะไรอย่างเงี้ยหรือการกินอาหารไม่ได้ดูแลเรื่องไขมันเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องดูแลกันนะคะถ้างั้นเดี๋ยวโรคภัยไข้เจ็บตามมาของหวานของมันของทอดอะไรเงี้ยต้องดูแลให้ดีๆนะคะ สำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ